ตอนนั้นผมเข้าห้องน้ำอยู่ผมก็ออกจากห้องน้ำ ผมก็ เห็นแกยืนอยู่ที่ตรงบันไดด่านตรวจ
ใครฮะใคร
ด่านด่านตรวจอาวุธ
ใครนั้น
ก็จากนั้นก็ ผมก็เดินมาอยู่จุดที่ว่าผมทำงานอยู่แกหนึ่งก็กระชากคอเสื้อผมแล้วก็ต่อยผมครับผมก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับ
รู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ไม่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนครับ
อือฮึ
ก็ต่อยผมครับ ต่อยผมแล้วก็ ผมก็วิ่งหนี ผมก็วิ่งหนีไปนั่นเลยครับเพื่อนปาวิ่งหนีไปนั่นเลยบอกว่าแกอารมณ์ร้อนอยู่ แกอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนอยู่อยู่ไม่ได้วะต้องปาผมก็วิ่งไปนั่นเลยเพื่อนก็ปาปาผมวิ่งไปนั่นเลย พอถึงนั่นในสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่ง แกให้คนของแกไปลากผมออกมาว่าให้ขอโทษว่าไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ผมผมผมมันถึงผมก็ขอโทษผมยกมือไหว้
อืม
ผมก็ขอโทษทั้งที่ว่าผมไม่ได้เป็นอะไรผมก็ขอโทษ แกก็ต่อยผม
อืม
เตะผมสารพัดเลยต่อยผมฟันหัก
อืมแล้วชู
ไอ้ตอนที่ฟันที่ฟันก็หักเนี่ยคือตอนที่เขาก้มลงขอโทษ
ฟันหัก
พอเขาก้มปุ๊บก็เตะเสยเขาเลยฮะ เอาเอาให้นักข่าวดูนะ
ก็ปากก็เย็บสามเข็มด้วย
อืม
แล้วก็ลูกน้องของแกว่าให้ผมก้มกราบผมก้มกราบก้มกราบไม่รู้กี่ครั้งผมก้มกราบ ผมกราบแนวกราบตีนผมกราบ ผมว่าผมขอโทษผมขอโทษ แกมันก็เตะ หน้าผมอีกครับเตะหัวผมอีก เตะหัวแล้วก็ยังมีอยู่คนนึงครับตามผมเจ็บเหมือนกัน
เอ่อตำเป็นอีกคนหนึ่งใครครับ
ก็อีกคนหนึ่งที่ผมได้ รู้ข่าวผมก็ไปหาชื่อก็เอาขวดขวดเบียร์ทิ้งครับเตะผมหัวแตกครับ
อืม
ผมเย็บสี่เข็มครับ ก็ไล่เตะผม ไล่เตะผม สารพัดเหมือนกันต่อยผมเตะผมตันไหนก็ตี ตีผมเลยครับไม่ว่าคว้าอะไรได้ก็ตีผมตีผมอย่างเดียว
เพราะอะไรรู้ไหมครับเขาถึงทำร้ายเรา
ผมไม่รู้เหมือนกันครับผมบอกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรครับ ก็เขาไม่ฟังครับ
ไม่ไม่เคยโกรธเคืองกันมาก่อนนะ
อืม
ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนผมไม่เคยเกิดเรื่องมาก่อน
รู้สึกว่ามาทราบภายหลังว่าขานี้ออกจากห้องน้ำมาแล้วเหมือนกับว่าไม่ยกมือไหว้เขา ไม่ทำความเคารพเขา
ยังมีอีกครับสี่ห้าคนได้ครับประมาณสี่ห้าคน
ที่อยู่ในกลุ่ม
ก็จับผมจับ เกมกัด ก็ให้รองดำต่อยผมครับแต่ว่าผมจำหน้าได้ครับผมจำชื่อไม่จำชื่อไม่ได้
อืม ถ้าถ้าเห็นรูปชี้ได้
ผมชี้ได้ครับไอ้หน้าผมจำได้ครับจับผมให้รองดำต่อย ต่อยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
อืม
อ่า แล้วก็สินใจนี่เหมือนกันครับต่อยผมอย่างเงี้ยเหมือนกันตีผมครับว่าทำ ว่ามึง ไม่รู้ว่าพี่พี่เลิฟพี่เลิฟกูว่า
อันนี้เป็นด้านนอกหรือด้านใน
ด้านในร้านเนี่ยครับ
ด้านในร้าน
มึงไม่รู้ว่าเป็นพี่เลิฟของกู แล้วผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมก็ยกมือไหว้ครับ ยกกราบมือไหว้ผมต้องการเอาชีวิตว่าผมเอาชีวิตให้รอดครับ ผมก็วิ่งออกด้านหลังผมก็วิ่งเพื่อนพาผมวิ่งไปด้านหลังถ้าผมไม่วิ่งผมอาจจะตายได้ครับ
ใกล้หน่อยถือใกล้ๆหน่อย
อย่างก็ผมวิ่งไปผมก็ ผมก็เพื่อนพาไปโรงโรงพยาบาล ไปหาแม่ปอด
แล้วหลังหลังจากรักษาตัวแล้วเราไปไหนครับ
ผมก็ไปรับตัวที่ตะปุดครับ
ออกไปอยู่บ้านเพื่อน
ครับผมไม่กล้าผมผมไม่กล้าอยู่ครับที่นี่กลัวเขาจะไม่ยอมอีกตามรำควันอีกผมก็ไปรับตัวที่ตะปุดผมไปหาหมอที่ตะปุด
อืม อืม
แล้วก็ผมรักษาตัวโรงพยาบาลเสร็จแล้วผมก็ผมก็ไปหลบอยู่บ้านเพื่อนที่ตะปุด
วันนี้ทำไมถึงได้ตัดสินใจมาแจ้งความอะคะ
ผมไม่ยอมครับวันนี้เพราะผมไม่ยอมผมเจ็บผมตำรวจทำเกินไปครับ ผมลูกคนมีพ่อมีแม่เหมือนกัน
ก็เราเราบาดเจ็บแค่คนเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่มีการทำร้ายคนอื่น
คนอื่นก็ได้แต่ผลักผลักครับ
มีไหม
บอกว่ามึงอย่าเข้ามายุ่งถ้าใครเข้ามายุ่งเดี๋ยวกูยิงทิ้งเลยวะ ก็กลัวมันใครก็ไม่กล้าเข้าไป
อืม
ก็กลัวแกจะยิงทิ้งแบบนั้น
ตอนนั้นตำรวจที่เข้าไปมีกี่คนได้อะคะ
ตำรวจประมาณแปด แปดถึงเก้าคน ที่เข้าไป
แล้วที่ช่วยกัน
เพื่อนก็ช่วย ก็หลายคนเกือบทั้งหมดครับต้องการความเป็นธรรมครับ ผมต้องการให้ตำรวจเนี่ยออกไปถ้ายังอยู่อีกไม่ตามผมก็ตามคนอื่นอีก
ฟันฟันไปสามที่
ฟันด้วย
สองนะ
ผมไม่แจ้งนักข่าวมืออาชีพ
ล่างด้วย
ผมบังหมด
ตรงตรงหัวด้วยใช่ไหม
หัวด้วย ไอ้เข็มนะไอ้เข็มขวดเบียร์
อืม
ทีมงานเขา
ครับครับ
หกเข็ม เจ็ดเข็ม
เจ็ดเข็ม
และที่ร่างกายที่ที่ตรวจดูนะครับ
ก็มีเห็นบอก
ยินดีค่ะเรา
ที่เราว่าเป็นตำรวจเนี่ยนะที่เข้าไปเข้าไปดื่มกินที่ร้าน
ครับ